อาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้านะคะ เป็นอาการที่เราแทบจะพบกันอยู่ในทุกวี่ทุกวันเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแจกวิธีการลดอาการอ่อนเพลียแล้วก็อาการเหนื่อยล้ามาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากการดื่มน้ำนะคะ ให้ได้อย่างน้อยในวันละ แปด แก้วต่อวันนะคะ เวลาที่ดื่มน้ำไปในปริมาณที่เยอะๆนะคะ จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อถัดมานะคะก็คือการหาเวลาเดินนะคะ ให้ได้อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีค่ะ สาเหตุส่วนใหญ่นะคะ ที่ร่างกายเราอ่อนเพลียเนี่ยบางทีก็อาจจะมาจากการที่เราเนี่ยขาดการออกกำลังกายนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่พอมีเวลาว่างนะคะ หนึ่งวันเนี่ยควรหาเวลาไปออกกำลังกายเดินให้ได้อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีค่ะ ข้อถัดมานะคะก็คือการเสริมร่างกายด้วยวิตามิน B ค่ะ ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันให้กลายไปเป็นพลังงานค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการทำงานของพวกระบบประสาทแล้วก็สมองอีกด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกทานวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ซึ่งตัววิตามิน บี หนึ่ง เองเนี่ยก็สามารถพบได้ในพวกเนื้อสัตว์ไข่นะคะ นมถั่วรวมไปถึงข้าวซ้อมมือค่ะ หรือว่าระหว่างวันนะคะ หากใครที่มีอาการง่วงหรือว่าการเพลียนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลุกออกไปเดินบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างเฟรชแล้วก็สดชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ หรือหากใครนะคะมีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียเรื้อรังนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกรับประทานสมุนไพรนะคะ อย่างเช่นตัวโสมที่มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ เสริมพละกำลังระหว่างทำงานได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลสุขภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ